夢が熱く叫んでるよ。 Right 思うままに飛び立つのさ。もしも心をすりむいても怯えないで、もう君は一人じゃない。グリーンマン、誰もが皆ヒーローになれるよ。グリーンマン、舞い踊れよ明日のステージ、いつの日も電光超人。グリーンマン、グリーンマン。
復活恐竜帝王超鋼鉄怪獣ネオメタラス登場。
นี่คือไดโนเสาร์ที่กินเนื้อเป็นอาหารที่แข็งแรงที่สุดเทอราโนซอรัสไงล่ะ
น่าเกรงขามดีนะฮะไอตัวเนี่ย
เทอราโนน่ะความหมายของมันก็คือเจ้าแห่งสัตว์ที่แข็งแรงที่พึ่งได้ใช่ละและความหมายของซอรัสก็คือสัตว์เลื้อยคลานนั่นเอง
สัตว์เลื้อยคลานเหรอเนี่ยเจ้าเนี่ย
สะสมเอาไว้เยอะเลยเหมือนกันนี่ตั้งเท่านี้ใช่
<laughs> ไม่รู้มาก่อนเลยเหรอว่าฉันน่ะสนใจเรื่องไดโนเสาร์โบราณฉันน่ะเป็นนักโบราณคดีนะจะบอกให้
นายเด้อเหรอ เข้าใจพูดดีนะขี้โม้จัง
คานะก็รู้เรื่องเยอะนะ
อ่าใช่แล้ว
อ๋อผมชอบเจ้าตัวเนี้ยมันเท่ดีนะฮะ
อ๋อพูทแลนโนดอน ปีกของมันน่ะยาวสิบสามเมตรใช่นะ มันเป็นสัตว์บินได้ครองท้องฟ้าเมื่อสมัยก่อนนะ
สัตว์บินได้เหรอ ถ้าอย่างงั้นก็เป็นเพื่อนกับเจ้าตัวเมื่อกี้สิ รู้ลึกซึ้งจังเลยนะพี่ดาวโตเนี่ย
อืมเราสามารถศึกษาเรื่องต่างๆจากฟอสซิลได้นะ ถ้าดูดีๆนะไดโนเสาร์นี่น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย
อืมนึกว่าไดโนเสาร์น่าจะมีแต่ตัวใหญ่ๆน่าเกลียดซะอีกนะน่ารักดีนะเจ้าตัวจิ๋วเนี่ย
แต่ว่ามันสูญพันธุ์ไปหมดแล้วอันนี้เป็นแค่จินตนาการเท่านั้นเองแต่มีพี่อยู่ทั้งคนพี่สอนได้อยู่แล้ว
นี่ ฟอสซิลที่ซากุระโอกะขุดเจอนั้นนะมันเป็นไดโนเสาร์ประเภทไหนกันเหรอ
ก็บอกแล้วไงว่าแบบนี้ไง
เออขณะนี้ดิฉันอยู่ที่ซากุระโอกะนะคะ เราจะมาดูกันเกี่ยวกับซากฟอสซิลที่ขุดพบกัน ทีนี้เรามาคุยกับหัวหน้าทีมดรโยชิฮาระกันเลยดีกว่านะคะ เอ่อดรคะขอความกรุณาด้วยนะคะ ตอนนี้ฟอสซิลที่กำลังขุดกันอยู่น่ะ ไม่ทราบว่าเป็นของยุคไหนคะ
เอ่อจนถึงปัจจุบันก็มีอายุประมาณหกล้านห้าแสนปีมาแล้ว เป็นยุคที่ไดโนเสาร์พันธุ์ใหญ่เกือบจะสูญพันธุ์แล้วล่ะครับ
อืม อ๋อ เป็นอย่างนั้นเองเหรอคะ และไดโนเสาร์ประเภทนี้เป็นพันธุ์ที่เพิ่งจะขุดพบเป็นครั้งแรกที่ญี่ปุ่นใช่ไหมคะ
เออใช่ครับ เป็นพันธุ์ที่ไม่พบในทวีปอเมริกาเหนือนะครับ เป็นไดโนเสาร์อีกพันธุ์หนึ่งเรียกกันว่าเอ่อไทแรนโนซอรัสนะครับ
อ๋อค่ะ
ถ้าการขุดของเราเนี่ยทำได้อย่างสมบูรณ์แบบแล้วแล้วก็ เราก็จะสร้างทฤษฎีใหม่ได้อย่างแน่นอนครับ
อ๋อเหรอคะ
ครับ
แล้วจริงหรือเปล่าที่ว่าไทแรนโนซอรัสในญี่ปุ่นเนี่ยเป็นราชาของไดโนเสาร์เลยที
เห็นไหมล่ะเขา
อ๋อ
เดียวอ่ะ
เรียกว่าเทอร์โนซอรัสอะ
จริงครับ
อ๋อ
ถูกต้องแล้วล่ะครับ ผมเรียกมันว่าเทอราโนซอรัสนะครับ เป็นราชาของไดโนเสาร์เป็นไดโนเสาร์ที่แข็งแกร่งที่สุด
ราชาอย่างนั้นเหรอ นอกจากข้าแล้วไม่มีราชาที่ไหนหรอก
อืม ไดโนเสาร์ที่แข็งแกร่งอะไรกัน อสุรกายของข้าต่างหากที่แข็งแกร่งที่สุดไม่รู้หรือไง
ถูกต้องที่สุดเลยทำให้พวกมันรู้ฤทธิ์ของเราบ้างสิทาเกชิ
วันนี้เร็วๆเข้า ซากฟอสซิลสมบูรณ์แบบจริงๆเลย
นั่นนั่นนั่น
นี่ไง ขอให้ขุดออกมาโดยไม่กระเทือนด้วยกันแล้วกันนะ
ร่องรอยเนี่ยถูกควบคุมด้วยระบบคอมพิวเตอร์หมดแล้วเราสามารถขุดซากโดยที่ไม่กระทบกระเทือนอะไรเลยนะเชื่อสิรับรองได้
อืม
<laughs> เจ้านาโอโตะมีเรื่องดีๆจะสอนงั้นเหรอ
อืมทำไมจะต้องทำท่าแบบนั้นด้วย
ถ้าเราเปลี่ยนรูปร่างของดราก้อนฟอร์ดเป็นรูปไดโนเสาร์เราก็จะสามารถสร้างหุ่นยนต์ที่คอยช่วยเหลือกริปแมนได้
จริงๆนะเหรอทำได้จริงอะ
เยี่ยมไปเลยนะ ความคิดอันเนี้ยนะ
ตอนสร้างไดโนเฟสเตอร์น่ะทำให้คิดออก
อะอะไรนะไดน่าอะไรนะ
ไดโนเสาร์นะนะ ภาษาอังกฤษเรียกว่าไดโนเสาร์
เห็นหรือยังล่ะผมน่ะเป็นอัจฉริยะ
เยี่ยมเลยอีเป้ถ้าหากว่าจัดการกับปีศาจคานได้ก็ต้องเป็นหุ่นยนต์ทรงไดโนเสาร์นี่เท่านั้นล่ะ
โอเค
เราติดตั้งระบบสะท้อนแสงเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้
ทราบแล้วครับ ดรครับเชิญข้างในเถอะครับ
มีอะไรเหรอ
เราพบกระดูกที่สมบูรณ์แบบมากเลยครับ มีส่วนที่ถูกหินกลบอยู่กล้องของเราจับภาพได้หมดเลยครับ
อ๋อดีดีไป
นี่ไงครับดร
อ๋อ นี่แหละจะเป็นข้อมูลที่สมบูรณ์แบบที่สุดละ
ข้อมูลที่เราหามาได้ทั้งหมดเราใส่เข้าไปในคอมพิวเตอร์ของมหาลัยเรียบร้อยแล้วครับ
คราวนี้งานของดรนี่ใกล้จะเป็นความจริงแล้วนะครับ
อืมดีดี อืม
นี่น่ะเหรอข้อมูลที่จะเผยแพร่ของมหาวิทยาลัย ฉันจะทำข้อมูลไดโนเสาร์อันนี้ให้เละให้หมดเลย
ทีนี้เราก็จะทำลายสิ่งที่มีค่าของมนุษย์ให้หมดเลย
ครับ การสูญพันธุ์อะไรนั่น มันไม่มีความหมายอะไรเลย
เอ้ยทำไงดีอะแปลกจังเลยทำไงก็ไม่ดีอะ
อืมเดี๋ยวขอยืมหน่อยสิ ถ้าหากว่าเราจะทำอย่างนี้ล่ะ เนี่ยทำแบบนี้นะ เนี่ยเอาปากมาไว้ตรงนี้
พอแล้วนะพอพอพอหนวกหูหยุดได้นะแทนที่จะสอนก็ทำเองซะเลยก็แล้วกัน
ฮะ
หืม
ถ้าหากว่าเราสลับที่กันเอาตรงนี้มาไว้ตรงนี้ล่ะจะเป็นยังไง
ปัญหามันอยู่ที่ balance นะ
นี่ถ้างั้นก็ลองหาข้อมูลของไดโนเสาร์ของจริงแล้วก็เอามาเทียบกันดูสิ
ข้อมูลของไทแรนโนซอรัสไง
บิงโก้ถ้าจะไม่ผิดนะคอมพิวเตอร์ของมหาวิทยาลัยซากุระโอกะนะมีให้ดูนะ
และถ้าหากว่าเราเอามาเปรียบเทียบกันเราก็จะได้โปรแกรมที่สมบูรณ์แบบของไดนาดราก้อนยังไงเล่า
แต่งั้นก็ขอเรียนรู้ข้อมูลหน่อยก็แล้วกันนะ
ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ตัวใหญ่นะเหรอ ฟอสซิลอะไรกันก็แค่กระดูกธรรมดา ฉันไม่ชอบมันเลย
เทอราโนซอรัสญี่ปุ่น ไปที่สถานที่ค้นพบซากุระโอกะเลย คอมพิวเตอร์บอกเอาไว้ว่าข้อมูลของกระดูก ความยาวของหางสิบสามเซนติเมตร
สิบสามเซนเหรอ อะไรกัน
ไม่เห็นเหมือนข้อมูลในหนังสือที่เขียนเอาไว้เลยนี่
อ๋อ โอ้ยแย่แล้วนี่ดูสิ เฮ้ย มีใครก็ไม่รู้ว่าเปลี่ยนข้อมูลเก่าให้เป็นข้อมูลใหม่
บ้าจริงๆเลยข้อมูลสำคัญซะด้วยนะเนี่ย
ไอ้พวกไม่มีสมองเอ้ย ไม่ได้พูดเล่นนะแต่บ้าเอ้ย
อีเป้อยู่ในพวกนั้นดีกว่านะ
ตกลง
คิดอะไรกันนะทั้งสองคนเลยอะเพื่อที่จะรักษาข้อมูลเอาไว้พวกเขาก็เลยนำข้อมูลใส่ในคอมพิวเตอร์ของมหาลัยถ้าทำแบบนั้นก็เหมือนพวกบ้านะสิมันผิดกฎหมาย
อ้าวเหรอเออจริงด้วยนะ
เกือบไปแล้วนะพวกเรา
แต่ยังไงก็ตามอะเรื่องที่มีคนแอบเปลี่ยนข้อมูลน่ะต้องแจ้งให้ทางนั้นทราบด้วยนะไป
<laughs> เปลี่ยนข้อมูลเสร็จเรียบร้อย อืม
แพนด้า ไอ้พวกบ้าเอ้ยให้อภัยไม่ได้เลย
ถึงจนได้นะ
เร็วเถอะ
เกิดอะไรขึ้นน่ะ ทำไมต้องทำกับข้อมูลสำคัญแบบนี้
ดรโยชิฮาระครับ โอ้ไม่ทันจนได้
อ๋อ
พวกเธอเป็นใคร
คือพวกเราน่ะรู้มาว่ามีคนเปลี่ยนแปลงข้อมูลของมหาลัยก็เลยรีบมาบอกข่าวนะคะ
พวกเราน่ะชอบไดโนเสาร์มากเลยฮะผู้ที่ทำแบบนี้เราไม่มีวันให้อภัยเด็ดขาด
อุตส่าห์มาบอกข่าวแล้ว ไม่เป็นไรหรอก ซอซี่น่ะไม่เป็นไรหรอก เราสามารถแก้ไขข้อมูลได้ใช่หรือเปล่าล่ะฮะ
พวกนั้นน่ะไม่สามารถแก้ไขข้อมูลล่าสุดได้หรอกครับ
อุตส่าห์รีบมาบอกข่าวนี่ขอบใจมากนะ <laughs> ตอนสมัยหนุ่มๆเนี่ยลุงก็เหมือนกับเธอตอนนี้น่ะแหละ หลงไหลไดโนเสาร์มากเลย
ครับผมคลั่งไคล้ไดโนเสาร์มากเลยนะฮะโดยเฉพาะเจ้านั่นเนี่ยผมสนใจเกี่ยวกับ balance ของตัวมันนะฮะ
ใช่แล้วล่ะค่ะอยากจะศึกษามากเลยค่ะ
อย่างนั้นเหรอ balance เหรอ เปิดตัวอย่างให้ดูหน่อยสิ
อ๋อได้ครับเพิ่งจะใส่ข้อมูลเสร็จพอดีเลยครับ
อืม ดูได้เลยนะ นี่คือข้อมูลของเทอราโนซอรัสของญี่ปุ่นนะเป็นข้อมูลที่ทางเรารวบรวมไว้ได้นะ
อ๋อยูกะ นี่ไงเล่า
อืม อืม โอ้โห
ยอดไปเลยนะพวกมันเนี่ยเหรอเคยมีชีวิตอยู่เมื่อหกล้านห้าแสนปีมาแล้วอ่ะ เออด็อกเตอร์ครับ ถ้าว่าเราตรวจสอบฟอสซิลเราจะสามารถรู้ถึงวิวัฒนาการของมันเหรอฮะ
ถูกต้องที่สุด
ถ้าอย่างนั้นเราก็สามารถรู้ว่ามันเป็นอะไรมีสภาพแวดล้อมแบบไหนและรู้การใช้ชีวิตของมันด้วยฮะ
พวกนาโอโตะน่ะลืมไปเลยใช่หรือเปล่าว่าเราก็อยู่ด้วยนะ
ยูกะทีนี้เราก็รู้แล้วว่าไดโนเสาร์มีสีผิวแบบไหนเสียงร้องยังไงอ่ะจริงมั้ย
อืมเยี่ยมไปเลยนะนาโอโตะได้คุยกับด็อกเตอร์แบบนี้
นี่คืออสุรกายที่ทำด้วยเหล็กทั้งตัวนีโอเมทัลัส เจ้าจะเป็นอสุรกายที่แข็งแกร่งมาก
เหรอเนี่ยเหรอ <laughs> เนโอเมทัลัส เจ้าจะต้องเป็นอสุรกายที่แข็งแกร่งที่สุด
พวกเธอคงพอรู้บ้างแล้ว สาเหตุของการสูญพันธุ์ของไดโนเสาร์น่ะ มันมีด้วยกันหลายสาเหตุนะก็อาจจะเป็นเพราะว่า ภูเขาไฟระเบิดบ้าง หรือว่าอุณหภูมิน่ะลดต่ำเกินไป และอาจจะมีสาเหตุอื่นๆอีก
ถ้าอย่างนั้นเราก็ไขปริศนาได้แล้วสิครับ
อืม เราจะต้องศึกษาสาเหตุให้ได้ พวกเราเหล่ามนุษยชาติจะต้องรู้วิธีที่จะไม่ทำให้พวกเราน่ะสูญพันธุ์ไปเหมือนกับไดโนเสาร์
มนุษยชาติไม่สูญพันธุ์เหรอคะ
ใช่แล้วล่ะ
で最も栄えていた恐竜がそうだったように、我々人類も絶滅する可能性だってあるんだ。この化石にはそれを止めるヒントが隠されているかもしれないんだ。
ใจโอ้โอ้ยอะไร
เฮ้ยอะไรเนี่ย นีโอเมทัลัส ทำให้เต็มที่เลยทำลายไปให้หมด
ลาย ทำลายชาวบ้านคืองานของเรา
ฮะ
เกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย
แย่แล้ว
รีบแจ้งข่าวนะครับ
ดรครับเกิดเรื่องใหญ่เลยครับดรครับ
อยู่ดีๆคอมพิวเตอร์ก็เกิดลัดวงจรครับตอนนี้แปรปรวนไปหมดเลยครับดร
รีบหยุดมาเร็วเข้า
ครับ เร็ว
หยุด
เฮ้ยระวัง
หยุดยังไง
ดรครับ
เอานี่นี่เราตกเราไม่ต้องไปนะมันอันตราย
นาโอโตะอย่าทำอะไรไม่ยั้งคิดนะ
ระวังระวังมันหันมาทางเราแล้วล่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยมันจะตามเราอ่ะ
เอาอยู่แล้วระวัง ระวังนะระวังดี
อย่าอย่า
ให้มันตักได้นะ
เร็วเร็ว
หลบแล้ว
หลบพยายามหลบอยู่ครับ
ทำลาย ทำลายให้หมด เราเกิดมาเพื่อทำลาย
จริง ๆ ด้วยนะ มันต้องทำให้ได้อะ balance นะ balance
โอ้ยโอ้ย โยกไปโยกมาจะไปทางไหนก็ไม่ไปเลย ต้องอยู่มันให้ได้ต้องอยู่มัน
หยุดให้ได้หยุดแล้ว
เดี๋ยวหาฟิววันหยุดนะ ข้างล่างหยุดข้างบนหมุนด้วยโอ้ย
เป็นไรบ้างหรือเปล่า
บาดเจ็บหรือเปล่า
สลบแล้วสลบ
เฮ้ย
ผมงานของเจ้าปีศาจคาแน่ๆเลย
เออนั่นน่ะสิทำยังไงดีอะไม่มีเวลากลับไปที่ห้องแล้ว
ในเต็นท์มีคอมพิวเตอร์ไม่ใช่เหรอ
เออเข้าใจละเราเรียกจังดุแล้วกัน
กรีนแมนเกิดอะไรขึ้นเหรอ
เกิดเรื่องด่วนแล้ว เรียนเอาโตะเลยเข้า
เรียกนาโอโตะเหรอ ตอนนี้น่ะอยู่ที่ขุดฟอสซิลอยู่นะ กลับมาไม่ทันหรอก
โอ๊ย
ฮะ ยูกะ เป็นไงบ้างอะ
ฉันไม่เป็นไรหรอก เร็วๆเข้าเถอะ เออเดี๋ยว โอ๊ย
ยูกะเฮ้ย
นาโอโตะทำอะไรอยู่เล่ารีบๆติดต่อกับจังเร็วๆเข้าสิ
โอ้ พวกเราช่วยกันหน่อยแล้ว
ครับ
นี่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 
รอดไปรอดไป
มามาพ่อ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 ไม่ใช่
รอดไป
ตอนนี้ละไป เรียกจังออกมาเลย
เข้าใจจ้ะ
อ๋อนั่นสองคนนี่นะ
อีเปไม่ทันเวลาแล้วล่ะ นาโอโตะจะใช้คอมพิวเตอร์อันเนี้ยไปที่โลกคอมพิวเตอร์ของจังได้หรือเปล่าอ่ะ
กริดแมนนาโอโตะสามารถเข้าไปในนั้นน่ะโดยใช้คอมพิวเตอร์ตัวอื่นได้หรือเปล่า
ต้องใช้พลังงานมาก ลองดูก็แล้วกัน จะลองเรียกนาโอโตะดู
นีโอเมทัลัส ขยี้ฟอสซิลให้เป็นผงเดี๋ยวนี้
โอ้โห
ดูนี่
ด็อกเตอร์
มันได้ทำลายฟอสซิลเลยครับ
ฮะ
ฮะ
ฮะเนโตะจางน่ะส่งสัญญาณมาให้แล้วแล้วนะ
ตกลง
อืมไม่เป็นไรเหรอ ถ้าเกิดเราทำผิดพลาดแล้วก็ เธอจะหายไปในโลกของคอมพิวเตอร์อย่างถาวรไปเลยนะนาโอโตะ
ไม่ต้องห่วงฉันหรอกยูกะ
เออแต่ว่า
พร้อมแล้วนะกริดแมน รวมพลัง ไป
นาโอโตะ
ขอร้องนะช่วยทำให้สำเร็จทีเถอะ ฮะสำเร็จแล้ว Access Code Gridman
เฮ้ย ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
เรียกหาเหรอมาแล้ว
ไวเหลือเกินนะเฮ้ เฮ้ยเฮ้ยอย่าล็อกคอ หายใจไม่ออก เฮ้ยเฮ้ย หรือว่าไวกว่านี่นะเฮ้ยหลัง เฮ้ย ย่า นี่ เป็นไงงงเลยเหรอเผาเลยไหมเผาเลยดีไหม
แย่แล้วล่ะเราใช้พลังงานในการเรียกนาโอโตะมากเกินไปกรีดแมนจะส่งโล่เงินไปให้กันแล้วกันนะ
อะไรแวบๆอะไรแวบๆเฮ้ยชักดาบเลยเหรอโอ้โหมาเฮ้ย
นี่นะ เจอทั้งโล่ทั้งดาบ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกันไว้ไปเอาไว้
อืม
อีเปจะส่งรูปเทโรโนซอรัสญี่ปุ่นไปให้กันแล้วกันนะ ช่วยทำไดนาดราก้อนให้สำเร็จด้วยนะ
ทีนี้ก็สมบูรณ์แบบแล้วนะ เหลือแต่ใส่โปรแกรมเข้าไปเท่านั้น
เฮ้ยหลบหลบมา
เฮ้ย
ยังไวอยู่ เฮ้ย เฮ้ยนี่ ทางนี้ทางนี้เลยทางนี้เร็ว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 ทางนี้เร็ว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 
ล่อไว้ล่อไว้ ล่อไว้
สำเร็จแล้ว ออกปฏิบัติการดราก้อนฟอสเทส
เฮ้ย มานี่นะโอ้ยทำเป็นจับเป็นจับ โอ้ยโอ้ยโอ้ เออ
โอเค ตอนนี้ละ เปลี่ยนเป็นไดนาดราก้อนได้
อะไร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  นี่โอ้ยทำท่าเหมือนลิงเลยมานี่ เฮ้ย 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 โอ้ย แรงดีเหลือเกินนี่ เตะสองทาง เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยแย่แล้วพังแน่
กริดแมนช่วยรักษาฟอสซิลด้วยขอร้องแล้วนะ
ไดนาดราก้อน แกน่ะเป็นตัวแทนของเทอราโนซอรัสญี่ปุ่นนะ เป็นราชาของไดโนเสาร์ที่แข็งแกร่งที่สุด
มาแสงไฟจะแน่กว่ากันนี่ เฮ้ยโอ้อะโอ้เซเลยนี่ปล่อยซ้ำแล้วลอกสอง นี่ ไม่อยู่ใช่ไหมนี่จระเข้ฟาดหางเฮ้ยต่อย
โอ้ ของที่มีค่าที่สุดของมนุษยชาติโอ้
กริดแมนขอร้องเลยช่วยมันด้วยนะ
เฮ้ยโอ้โหมา
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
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 อ๋อ
เฮ้ย
อย่างนี้เลยเหรอโอ้ย เฮ้ยโอ้ยโอ้ยมาข้างหลังด้วยโอ้
เฮ้ย
ย สองต่อหนึ่งนี่ฉันก็แย่เนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยอ่า
ลำแสง พิฆาต
โอ้ยสุกเลย
พังแน่ เออ
หยุดแล้ว
ฮะอ้าวเฮ้ยมันหยุดแล้ว
หยุดแล้วครับ
ฟอสซิลไม่ถูกทำลายแล้ว
ดีจังเลย
ขอบคุณมากเลยกริดแมน
สำเร็จแล้ว
อ่าด็อกเตอร์
อ๋อ
โอ้
เนโตะ
เออ เป็นไงบ้างโอ้โห
ไปดูสิ
แหม
เอออืมเยี่ยม
อืมเป็นห่วงจังเลยไม่ได้บาดเจ็บอะไรใช่ไหมฮะ
เออคือว่า
เออเออเออเป็นไง
อ๋อ กลัวมากเลยใช่หรือเปล่าล่ะกลัวจะต้องหลบไปอยู่ในเต็นท์เลยเหรอ
ฮะ <laughs> ใช่ผมจะกลัวมาก
ก็ได้เออแต่ว่าด็อกเตอร์ครับซากฟอสซิลของไดโนเสาร์น่ะไม่เป็นไรใช่ไหมฮะ
โอ้ รอดไปได้เส้นยาแดงผ่าแปดเลย ไม่เป็นไรหรอกนะ เพื่อเป็นการเผยแพร่ฟอสซิลที่มีค่าเราขอสัญญาว่าจะทำเพื่อมนุษยชาติอย่างสุดความสามารถเลยทีเดียวนะ โอ้ดีใจเหลือเกิน
แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่โค่นศัตรูของมนุษยชาติอย่างปีศาจคานแล้วล่ะก็ มนุษยชาติอย่างเราอาจจะสูญพันธุ์ก็ได้ นาโอโตะจะต้องต่อสู้กับจอมปีศาจคานทุกรูปแบบยัง
新たな闘志を燃やしていた。
くすぐったいほど夢が胸の中で踊ってる。手を伸ばそうよ今明日へ。 Enjoy はしゃぎながら Alright 見知らぬ国目指し走り出す。ずっと君といたい、もっと君を知れば今よりも強くなれる。 Come on and dream. ずっと。
本当に作っちまったのか。
すごいじゃない、一平。
一平はもしもの時のために自転車を使った自家発電装置を発明した。しかしその実験中に直人が左腕に怪我をする。そんな時、暗殺指令を受けたメカジェネレドンが送り込まれた。吠えろダイナドラゴン。漕ぎ続けろ一平。次回電光超人グリッドマン暗殺地獄の雷鳴。君もアクセスフラッシュ。